เจ้าโฮ่งฮีโร่ช่วยชีวิต นายเป็นอัมพาตกลางหิมะ ปี 2017 เริ่มต้นด้วยความสยองสำหรับชายชาว MICHIGAN รายหนึ่ง ที่ใช้วันขึ้นปีใหม่ หมดไปกับอาการบาดเจ็บและเป็นอัมพาตกลางหิมะ โชคดีนะที่เพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ช่วยเหลือเขาไว้ เมื่อราว 22:30 น.ของวันที่ 31 ธันวาคม บ๊อบได้วิ่งออกจากบ้านในชุดนอนและรองเท้าแตะเพื่อไปหาฟืน เมื่อไปได้ครึ่งทาง เขาลื่นล้มบนน้ำแข็งจนได้รับบาดเจ็บที่คอและส่งผลให้เป็นอัมพาต เนื่องจากขยับตัวไม่ได้ บ๊อบได้กรีดร้องขอความช่วยเหลือ แต่ความหวังมันริบหรี่เหลือเกิน เนื่องจากเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างออกไปราว 400 เมตร ทว่าเจ้าเคลซี่ สุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์วัย 5 ปี รีบวิ่งไปหาเจ้าของรายเนี้ยทันที แม้ว่าอุณหภูมิจะลดต่ำสู่จุดเยือกแข็ง แต่เคลซี่ยังคงอยู่ข้างๆบ๊อบไม่หนีไปไหน และก็เห่าขอความช่วยเหลือตลอดเวลา พร้อมทั้งเลียใบหน้าและมือของบ๊อบเพื่อให้ความอบอุ่น บ๊อบวัย 64 ปีหมดสติในเวลาต่อมา แต่เสียงเห่าหอนของเจ้าโฮ่งทำให้เพื่อนบ้านเอะใจ แล้วก็พบร่างของบ๊อบราว 20 ชั่วโมงให้หลัง เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งแพทย์ได้ทำการผ่าตัดฉุกเฉินทันที น่าอัศจรรย์ใจสุดๆ ที่เขาไม่มีแผลหิมะกัด แล้วก็ฟื้นตัวได้อย่างดี บ๊อบบอกว่าต้องขอบคุณวีรบุรุษสองรายที่ช่วยให้เขารอดชีวิตมาได้ ซึ่งก็คือเจ้าโฮ่งฮีโร่ และก็คุณหมอคนนี้